คุยกับเพื่อนดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับเบอร์3นาที
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับ
แล้ว
อืม
มาแล้ว
ทำไมมันกระตุก กระตุกจริงๆเพื่อนแมงป่องมันเล่นได้แล้วไม่ใช่เหรอ มันเปิดทำไมไม่เห็น
มันมีแล้วเหรอครับพี่
อะไรวะ
ใช่ใช่แมงป่องี้
เห ย
มันเปิดมันปลดล็อกแล้วนะแต่ว่า
โอ้ยชุดอัพเบอร์สองเนี่ย
Help!
เกิน
เฮ้ยไม่ตายเพื่อน
ไปอีก3
ไม่โดนไฟเหรอวะ ลูซี่เต็มตัวไม่ ตายเฮ้ย
I'll take it.
โดนในเคอีกสองนัดก็ไม่ตาย
มันยิงโดนหรือเปล่า
รั่ว ยิงไม่โดนมั่งไม่งั้นกูไม่พูดหรอกกูเก็บเอาพูดก่อนดีกว่า
มีคนได้ไปตัวหนึ่ง มีคนขับรุ่นนี้ เดี๋ยวเข้าไปดึงในประตูมิตินอ เฮ้ยงงสีที่ยิงตี้เรากี่ตัวแล้ววะเนี่ย
มีคนติจาน
เล่เฉย เฮ้ยคนลงมา ไปแล้วจู้
ไปเลยจู้อ๋อเพื่อนไม่แล้วไม่เกิดเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเรียกกู
ได้
อ้าวแล้วปรับ ยิง auto เลยวะเนี่ย
ร่วง
Help!
เฮ้ย
Awesome.
เป็นโน้ตสี่จาน ปรับ
เกิดมา
ยิงเกียร์นะ
สวยป้องป้อง
โหลดยังไม่ทันเสร็จ
สวยสวยสวยไอ้เหี้ยโคตรเกรียนอ่ะ
เกิดมายังโหลดไม่ทันเสร็จ คนบูลลี่อ่ะไอ้เหี้ยบูลลี่เกิน
โอ้ขี้บุลี่เกินขี้บุลี่
เฮ้ย
ไอ้เขาเกิดมายังไม่ทันโหลดหน้าจอเสร็จเลยกูยิงเขาตายแล้วไอ้เหี้ยบูลลี่ชิบหาย
เกิน
พี่ครับอันนี้มันคืออะไรเหรอครับ
มันคือ Honey Badger ปรับเป็นโหมดระเบิดได้ครับเม็ดละ30แรงมากเพื่อนแล้วยิงรัวได้ด้วย
นั่นแหละเว้ยมันยิงเพื่อนได้ด้วยนะ
มันขี้โกใช่เพื่อนโดน damage แต่ว่าเวลาชาร์จอะแบบชาร์จบ้านชาร์จอะไรเงี้ย combo กับปีกอะเพื่อนโคตรขี้โกง
โอ้โห
มันทำมาส้นตีนมากเลยจริง
มันเป็น item ของ payload ที่เอามาเล่นหมดปกติอะเพื่อนยิงระเบิดใส่กันอะเวอร์ชิบหาย
เกรียนจริงพี่แล้วเขาแบบเราสามคนเล่นเนี้ยสี่คนเนี้ย
ก็นั่นแหละผมก็คิดอยู่ถ้าเล่นกันแบบ 3 คนแล้วยิงแบบตุ่มเดียวน่าจะไปหมดอะแบบตุ่มตุ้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 มอะเพราะ
ๆใช่ เดี๋ยว
กระสุนไม่กระจาย
ว่ามันยิงได้
คนขับ
เลย
เรื่อยๆเพื่อน
รถคนนึงอะ
มันไม่ต้องโหลดกระสุนไงมันกดยิงได้เรื่อยๆเลยนะ
I got supplies. Marked a location. I got supplies.
ไอ้งงนี่แม่งยิงพวกกูเป็นว่าเล่นเลยนะไอ้สัส
เฮ้ย ไปเจอแฟนทีมเราเหรอทีมเรายิงเหรอ
กลัวไม่น่าใช่นะ
ไม่น่าใช่ทีมเรานะ
ไม่ใช่ทีมเราเนาะโอเค
กล้อง โกดังโกดัง
ข้างหน้าหรือเปล่า
ใกล้อ่ะ
โกดัง
อุ้ย
เสียง
ใกล้
ใกล้
โกดัง
ใกล้มากพี่ใกล้มาก
มากอ่ะ
Watch out!
คอนอ่ะเออมันก็สวยดิ
ใช่ใช่คอน
มันไม่มีสไนเลย
กูเห็นกูเปิดกล่องไว้ตกเต็มเลยนะสไนอ่ะในแถวนั้นแหละ
ชาร์จได้เปล่าวะ
ดูคนก่อนไหมอ่ะ เอามันล่วงก่อนก็ได้ก็ดีนะ ลมเก็บไปเอ้ยเจอละ ช้าเลยช้าเลยยาอยู่ อ้าวมีปัญญาด้วย
กดให้กดให้ กดให้ สวย
ไม่มีตี้หรอ
มีไหม
ไม่มั่นใจมันแค่ดาวเฉย
อืมอืม
ทำไมกูไม่ใส่ก่อสองไว้เนี่ย
มีรถมามีรถมาครับ
Marked a location.
เดี๋ยวเพื่อน
เป็นยอมแล้ว เฮ้ยอย่าไปเล่นอีกนะ
Help!
ไอ้นี่มันยิงตายไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
ดาวหนึ่งแล้วครับ
โอ้โห เอาไม่มีเกิดแล้ว
โอ้เพื่อนไม่มีเกินเลย
Awesome.
หมดไหมไอเนี่ยไอตี้เนี่ย
ดาวเฉย เพื่อนไม่มีเกิดแล้ววะ ไอ้ตัวนี้มันลง ขี่มา ขี่เครื่องบินมาโดนกูยิงตาย รีบลากไปไหนวะ มา
ฟังแต่ฟังว่าเนาะ มีดิ มีมอไซค์มี
ไปงั้นก่อน
รถมารถมารถมา
เฮ้ย ดูเหล็ก กิวเฮียอะไรดูเหล็ก
<laughs> มันตายเลยปะหรือมันน็อกเลย
ยังไม่ตายเนี่ย ยัง
ใช่เพื่อนมัน
เอา น็อกอยู่
ยังนี่เมื่อกี้กูซ้ำอยู่ใช่จำได้
จะได้ออกทัน
โอ้ยกูมากับมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเพื่อนเดี๋ยวเอารถตามมานะเพื่อน
นะครับ
เออมา
นะครับ
ไอ้เหี้ยกูเดินมาคู่กันเลย
มันเก็บหัวไปแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ โอ้ยเหี้ยวงบีบได้ส้นตีนมากเลยเว้ย ลงไปเล่นยังไงเนี่ย ผลไม้ของผู้อื่นไปแตะอ๋อนี่สัญลักษณ์มันจะเป็นสีฟ้าอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวเราค่อยเข้าตามวงเหรอ
แต่
กูก็งงอยู่ว่ากูจะเล่นยังไง
มันยัง ไอ้ตี้ลูนแน่เลยตี้นั่นอ่ะ
ลงไปวางบาเรียแล้ว ลงไปวางบาเรียแล้วเข้าไปดีกว่าวะ มันจะหมดแล้วอะ เดี๋ยวเราไปเล่นเนินนี้ดีกว่า
Watch out!
ไอ้ตัวเก็บหัวนี่กูไม่เห็นแล้วนะ
เดี๋ยวเล่นเนินนั้นดีกว่า มันไปไหนไม่รู้มันกูเห็นหลายตัวอยู่ด้วย
อืม
มันจะแอบทำอะไรวะมันติ่มเหรอมันกำลังนั่นหว่ากำลังเทสผ่านระดับแรง
ว่าไม่ได้นะไอ้เหี้ยตี้อันนี้คนเยอะ
วงบีบเพื่อนเอารถมาเลย วงแรง ไปมา
น้ำมันครึ่งถังน่าจะพออยู่
เดี๋ยวไปเล่นที่มาร์คเมื่อกี้ รถเราโดนอะไรไม่ได้เลือดรถเยอะวะ
ไม่รู้ดิ
เออรถเยอะวะ
ผมซ้อมให้ครับ
เพื่อนมีคนทำแล้ว
ผมคิดว่ามันจะ
เฮ้ยไปเล่นไม่ได้วะ
ระวังโดนหลังนะระวังหลังเข้าเนอะเนินนี่แหละที่กูว่านี่
ไม่วงบีบอยู่ วงบีบอยู่ไง ไอ้ข้างหลังไม่น่ากลัวเท่าข้างล่างเว้ยเอ้ยข้างบนเว้ยมันเห็นเรา เห็นแล้ว หลังปิดแล้ว
ระวังสะพานนะเว้ยอาจจะมีแบบตัวหลบอยู่ข้างใต้อะไรอย่างเงี้ย
นะมีนะครับพี่ตอนแรกประตูยังไม่เปิด
เห็นในบ้าน มั้งใช่
โอ้โหสองตัว โดดแล้วโดดลงตัวนึง กดผิด
ชั้นสอง
ช้าช้า
โอ้โหผมปา ไปเสร็จเลยทำไมเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนโดนไฟตัวเอง
ไม่เป็นไรครับ ผมมีชุบเพ
หมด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 ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ไม่เป็นไรครับผมชุบเองอยู่ครับพี่ไม่เป็นไร
เออ
โอ้ไฟหมดพอดีแล้วเอ้ยเพื่อนไฟรอดไฟเฉย
ผมโคตรมึนอะปาระเบิดใส่ตัวเองเฉย
เพื่อน โดนไฟตัวเองเฉยโอ้ โหโดนไฟตัวเองซ้ำแล้วเนี่ยโคตรเสียวเลยเนี่ย เสียกำลังพลไม่ได้นะ ไม่เอานะเพื่อนบวกกันอยู่เพื่อนตายไฟตัวเองนี่ไม่เอานะ
โคตรอันตรายอะ
เหลือสองตัวเลยเหลือสองตัวเลย
ว่าจะเล่น option ซะหน่อยพี่ปาไม่แม่นเลยเข้าตัวเองทุกนัด
แล้วไอ้พวกนี้มันมีเน็ตไหมวะ ต้องมีแหละไอ้เหี้ยคนขนาดนี้
กูว่าถ้ามันได้ยินเสียงปืนเราตะกี้มันน่าจะมาชาร์จนะไม่ก็หาน่าจะ
เราสามคนเด้อ
โดนเล็งอยู่
เราสามคน กูอยากขึ้นหลังคามากเลยขึ้นไงวะ ไม่มีวิธีปีนขึ้น
มาแล้วมาแล้วนี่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 
มาแล้วพี่มาแล้วพี่
จอดดิจอดดิ
ได้มันไว้แล้ว
เฮ้ยขับงี้เลยวะ
ขึ้นเขาแล้วครับ
ใช่ระวังหัวโผล่ด้วยกำแพงไม่มิด ถ้าดาวชุบมันไม่ได้แล้วตอนนี้ เล่น ในบ้านดีกว่า มันมีเนินหน้าเหรอวะมันหายไปเนี่ย
ใช่ใช่มันมีเนื้อข้างหน้ารถมันปิดได้ทั้งคันเลย ที่เราลงมาเลยก็
อุ้ย
Help!
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้มันอยู่หลังรถนะไม่เป็นไร
อ๋อ
Watch out!
ไม่เป็นไรกูไปดึงกูเมทไม่เป็นไรเล่นได้เล่นได้เล่นได้เล่นเลย ยิงก่อนยิงก่อนยิงเรื่อยๆเดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนนะ
หลังหิน มันจะเอารถทิ่มละ
Awesome.
พี่ชายเล่นเลยก็ได้ครับผมไม่เป็นไร
เดี๋ยว สัญญาแป๊บ เห็นกูด้วย กูเปลี่ยนไซกาแป๊บ ดึงได้ดึง ติดแล้วล่ะวงติดแล้วล่ะ โอ้แล้วมันได้วงด้วยวะ
ลงข้างล่างนะเรามันลงล่างมา มันอ้อมได้นะมันเนี่ย
เดี๋ยวรอให้ ช้าไม่เป็นไร
Awesome.
รอให้ละ อยู่ในวงแล้ว ไม่รู้ยิงจากตรงไหนนะไม่ทันเห็นไม่ทันมอง หลังต้นไม้เจอละหลังต้นไม้
Marked a vehicle. Marked a location.
ไม่ถึงกูบอกว่า เดินมาดู
ไอ้ดอกมีไหม
ไม่แน่ใจ เสียงปืนสองตัว
Help!
โอ้ยเชื่อแม่งไม่มีบินด้วยไอ้สัตว์รถก็ไม่มี
หลังหินครับพี่หลังหิน
หลังหินป้องหลังหินอะดอบหลังหินอะดอบไม่ได้ไม่ได้หลังหินอะดอบ หลังหินอะดอบตัวหนึ่ง
เพื่อนพันยามา พันยามาพันยามา
สองสองเพื่อน นี่กระตุกอะไรวะ
เป็น1 นาทีไม่ต้องรีบเล่นเรื่อยๆอ้อมไหม มันไม่เห็นผม โอ้กูเห็นละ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 เดี๋ยวกูฟรีได้กูฟรีได้
ระวังนะบ้อง
เห็นละเห็นละกูเห็นละกูเห็นละ
เพื่อนกดให้อยู่
หลังหินหน้าน้อย
น้องหนึ่งน้องหนึ่งอีกตัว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 ตรงเออนั่นแหละนั่นแหละไอ้ไอ้ดอกไอ้ดอก
นะครับ ฮันนี่บัตเจอร์
สวย เพื่อนกดเพื่อนนั่นเลยมันกำลังมันมีเอ็ด เพื่อนย้อนไปย้อนเรื่อยย้อนเรื่อยเพื่อนย้อนเรื่อยเออเอาเรื่อย แค่นั้นแหละ
สวยครับ
Awesome.
ว้า
เออ
อ้อมไปเลย เฮีย
We are number one.
แม่งสโมกไม่มีแล้วอ่ะเข้าวงลิกกี้เจ็บเยอะเลยวะ
อ้อมเข้าซ้ายเลย
จับพี่ขอบคุณครับ
สวยครับสวย
เออขอบคุณครับขอบคุณครับแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ครับ